คู่เอกของรายการวันนี้ครับเพชรพนม จะพบกับเพชรสอเพชรจำรัดหรือว่าสวนหลวงรถ ยกที่2ครับคุณผู้ชม แสนกล้าหนุ่มบางกระดีครับ แดงเจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับ ซึ่งเป็นเกจิชื่อดังนะครับที่ พี่น้องชาวสวงที่วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษด้วย แล้วก็มีเนี่ยครับ โรงเรียนหลวงปู่สวงนะครับสร้างวัดโรงเรียนนี้ขึ้นมาครับวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงครับ
เอาครับ ส่วนเกมบนเวทีครับ เกมเดินอูโดนบวกศอกมาอีกแล้วครับแสนกล้าครับคือต้องลงทุนแหละครับ ยกแรกในตัวเองแตกแล้วครับ ยกนี้ก็ต้องพยายามเดินเอาคืนให้ได้ครับจังหวะขวางครับ ไม่ธรรมดาครับเพชรก้องฟ้า
เพชรก้องฟ้า เตะขาครับแสนกล้าครับ แล้วครับเตะขาครับเล่นงานขาครับอ้าวถีบเอาไว้ครับเพชรก้องฟ้า
ต้องฮึดหน่อยครับ กองเชียร์นี่มาเพียบเหมือนกันครับหมัดขวาแล้วก็เติมด้วย แข้งขวาครับมีจังหวะบวกขึ้นมาเหมือนกันครับเพชรก้องฟ้าถีบไปก่อนครับ สกัดครับสกัดการเดินครับถีบไปพยายามใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับเตะขวาครับ เน้นไปอัดไปเจอแข้งซ้าย
โอ้อัดหนักๆเลยนะครับด้วยซ้าย โอ้โห ขยับไปครับไม่ท้อสักอย่างโอ้โหเนี่ยครับไปโดนดักเข่านะครับสองแรงบวกครับ โอ้แสนกล้าเอายังไงดีครับโดนแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับบวกหมัดขวาเอาแล้วครับ มันมีวิธีชกให้ชนะแหละครับไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะโอ้ยแต่ว่าโดนเข่าซ้ายครับ หยุดจึ๊กไปเลยครับอ้าวเตะขวาคืนครับแสนกล้า
เอาครับนี่ครับคือมันมีโดนมีได้ครับ แต่จังหวะโดนนี่โอ้ศอกซ้ายครับหล่นเลยครับ จบเลยครับ ยกที่สองเท่านั้นเองครับ เพชรก้องฟ้าครับ
โอ้คมจริงๆนะครับศอกครับ ดักศอกซ้ายครับ จำชื่อไว้ให้ดีนะครับโครงสร้างดีมากอายุน้อยเพียง16ปีครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับลูกหลานจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
มาดูจังหวะภาพช้าครับศอกซ้ายครับโอ้โหนี่ครับหล่นเลยครับ ดูมุมนี้อีกทีครับโอ้เต็มๆครับ จังหวะต้องบอกว่า เดินเข้ามาแล้วหน้าเปิดครับเจอศอกซ้ายครับหล่นครับ